สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับวันนี้พามาชมรถภายในร้านนะครับแล้วก็อัปเดตรถให้ชมกันนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาแจ้งสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับ เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับราคาพิเศษเลย เดี๋ยวจะมีรถรุ่นไหนนะครับราคาพิเศษขนาดไหนไปชมกันในคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเริ่มจากโซนหน้าร้านก่อนเลยนะครับตอนนี้ MU55 นะครับที่หน้าร้านมีโปรโมชั่นเหมือนกันเลยนะครับราคาพิเศษนะครับ คันละนะครับ 359,000 บาทนะครับมีทั้งหมด3คัน นี่นะครับตัวกระดานหน้านะครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ คันละ 359,000 บาทนะครับ คันแรกนะครับเป็นตัวกระดานหน้า MU55 นะครับคันนี้เป็นปี61นะครับ 359,000 บาทเหมือนกันเลยนะครับตัวรถเป็นสีเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเป็นสีเดิมๆเลย นะครับเครื่องเกียร์ต่างๆใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็มี49แรงนะครับ 300,000 กว่าบาทเหมือนกันแล้วก็ ดีนะครับ2440นะครับ S พร้อมเครื่องสางอ้อยนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวคันไหนมีรายละเอียดราคายังไงผมแจ้งให้ชัดเจนเลยนะครับส่วนคันไหนผมไม่ทราบราคาก็น่าจะรู้ราคาประมาณ ราคาคร่าวๆนะครับ ลองสอบถามเฮียกันได้เลยนะครับแล้วก็มี MU 5501นะครับ2คันราคาเท่ากันเลย 359,000 บาทนะครับ2คันนี้เป็นปี60ทั้งคู่เลยนะครับ เป็นปี60ทั้งคู่เลย นี่นะครับเป็นรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ มีสภาพที่สวยนะครับ นี่นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเห็นลูกค้าถามนะครับฟอร์ดมาหลายเจ้าเลยเดี๋ยวผมพาไปชมฟอร์ดด้วยนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ แสนกว่าบาทนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 6,600 นะครับฟอร์ด แล้วก็ใครหารถแสนกว่าบาทอยู่พวก34 45มีให้นะครับมีให้ชมเลย 139,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ เครื่องปลูกตัวนั้นก็ 75,000 นะครับเป็นของใหม่ นี่นะครับอุปกรณ์ เดี๋ยววันนี้พามาดูฟอร์ดก่อนเลยนะครับ คันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับ คันนี้ยางใหม่4เส้น นะครับเป็น 6,600 เป็น 6,600 นะครับ รถทุกคันที่จอดตรงนี้นะครับติดใช้งานได้นะครับไฮดรอลิกใช้งานได้นะครับเพราะว่าเขาขับออกมานะครับ นี่เป็น 6,600 นะครับ อันนี้ก็เป็น 6,600 เหมือนกัน เดี๋ยวไล่จากฝั่งนี้ก่อนเลย คันนี้เป็น 6,600 T5 นี่นะครับ T5 นี่ เครื่องเกียร์ต่างๆใช้งานได้นะครับไฮดรอลิกใช้งานได้นะครับเพราะว่าขี่ออกมาปกติเลย นะครับ รถมีเล่มทุกคันนะครับไม่ต้องห่วง ฟอร์ดคันแรกนะครับเป็น 6,600 T5 นะครับ 6,600 T5 เป็นชุดตามที่เห็นตามสภาพนี้เลยนะครับ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับ คันที่2ราคาเท่ากันเลยนะครับเป็น 6,600 เหมือนกันนะครับ 189,000 บาทนะครับ คันนี้ยางหลังก็จะ สวยกว่าคันนั้นหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็น T5 นี่เลยพวกนี้ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับส่วนเรื่องราคานะครับสามารถโทรมาคุยมาต่อรองกับเฮียกันได้เลยนะครับ ลองโทรมาคุยมาต่อรองกับเฮียกันได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้เป็น 6,600 ยางใหม่4เส้นนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับราคาพิเศษเหมือนกันนะครับตัวกระดานหน้า 259,000 บาทนะครับ 259,000 บาทนะครับ นี่นะครับใบลานสวยๆนะครับมันแค่จอดนานเท่านั้นเองนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่อันนี้เขาใส่ปั๊มใหม่แล้วนะครับนี่ปั๊ม power ใหม่แล้ว กองของเหลวต่างๆใส่ใหม่แล้วนะครับ เป็น 6,600 นะครับ 259,000 บาทนะครับ ใช้งานได้เลย นี่ก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกเครื่องปลูกมันสำปะหลังนะครับเครื่องปลูกอ้อย เดี๋ยวเรื่องราคาของอุปกรณ์นะครับผมมาแจ้งอีกทีนึงแล้วกันหรือใครอยากทราบราคาลองโทรคุยกับเฮียกันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมรถภายในร้านก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับภายในร้านวันนี้เริ่มจากคันใหญ่ก่อนเลยคันนี้เป็นโซลิสนะครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ โซลิส75แรงราคาเบาๆเลยเป็นสีเดิมๆทั้งคัน 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 349,000 บาทยางสวย4เส้นนะครับ นี่เลย สภาพเดิมๆ สภาพเดิมๆเลย หรือจะเป็น Ford New Holland นะครับ TD 5.100 นะครับยางสวย4เส้นเก็บสีของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนะครับอันนี้ก็ตามสภาพเหมือนกัน นะครับ Ford New Holland เป็นปี61นะครับมีเล่มชุดโอนครบเลย นะครับราคาอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ449,000 บาทนะครับ เมสซี่ก็ 369,000 บาทนะครับ ตัวกระดานหน้าพวกนี้ได้ตัวกระดานหน้าทั้งนั้นนะครับ หรือจะเป็นอิซูกินะครับ97แรงตู้แอร์นะครับ เป็นปี62นะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษเลย สภาพสวยๆนะครับแล้วก็ นี่มีอุปกรณ์เข้ามาเพียบเลย พวกตระกูล B นะครับ B 2440ก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับเพราะมันเป็นรถปีใหม่ๆแต่ราคาผมยังไม่ได้ถามให้นะครับ นี่มาดูเครื่อง ปลูกอ้อยนะครับ เป็นเครื่องใหม่นะครับอยู่ 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาท แล้วก็มีฟอร์ดตรงนี้คันนึง ตัวนี้เป็นเสื้อลายนะครับ เป็น6610นะครับเป็น6610ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ตัวกระดานหน้านะครับใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับ 239,000 บาทนะครับ 239,000 บาทนะครับ แล้วก็36 SP เรามี1คันนะครับ <coughs> คันนี้เช็คสวยให้พร้อมใช้เลย เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับเช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันแล้วนะครับใส่แบตใหม่เบาะใหม่ให้นะครับสวยๆพร้อมใช้แบบนี้ยางเต็ม4เส้นเลยนะครับเป็นรถปี57ราคาอยู่ที่ 239,000 บาทนะครับ ราคาเบาๆเลยแต่ให้ดูเครื่องยนต์นะครับเป็นสีเดิมๆนี่สีเดิมๆมาร์กเดิมโรงงานนะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนี่เห็นไหมครับ คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ สภาพที่สวยเลย นี่ด้านท้าย สีเดิมๆนะครับเป็นมาร์กเดิมโรงงานเลย สภาพที่สวยนะครับไฟท้ายใหม่ๆนะฮะ เครื่องดีนะครับ ชิ่งเดียวติดเลยไม่มีเสียงเคก หรือใครงบเบาๆก็จะมี34แรงมาให้นะครับ นี่คันนี้เก็บสีเช็คซีลอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ได้ตัวกระดานหน้านะครับอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ L3408 DI นะครับ สภาพที่สวยเหมือนกันเลย นี่คันเกียร์ที่สวยนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ <coughs> ยางสวย4เส้นเลยเต็มดอกนะครับ แล้วก็ L4018 DT นะครับเรามี3คันให้เลือกเลยแบบเดิมๆแล้วก็แบบเก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับเริ่มจากคันแรกนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวกระดานหน้าคันโค้งแบบนี้เลยเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับเป็นปี62นะครับตัวกระดานหน้าราคาอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับ 259,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวพาชมโดยประมาณแล้วกัน นี่ครับเครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนเหมือนกัน นี่ซีด้านหลังนะครับ สภาพสวยเลย PTO ใช้งานน้อยๆนะครับ แล้วก็คันที่ 2 เป็น 40 DT เหมือนกัน คันนี้เช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใส่ยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่สภาพที่สวยแบบนี้เลย นะครับ ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นปี 60 นะครับ นี้เป็นปี 60 เก็บสภาพให้สวยๆเลย นี่นะครับ อันนี้โปรโมชั่นของเราก็คือรถทุกคันใส่แบตให้ใหม่ทุกคันนะครับ ใส่แบตให้ใหม่ทุกคันเลย มีเล่มชุดโอนครบให้ทุกคันเลย นะครับ ไม่ต้องห่วง แล้วก็คันที่ 3 นะครับ เป็น DT เหมือนกัน เป็นปี 62 นะครับคันนี้มีอุปกรณ์มาด้วยนะครับ เป็นด้านหน้าแล้วก็พานหลัง ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ เป็นปี 62 นะครับ สภาพสวยๆเหมือนกันเลยนะครับ เก็บให้สวยๆแล้ว นะครับ พร้อมใช้เหมือนกัน นี่ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เก็บสีให้สวยงามเลย <coughs> เช็คระบบไฟต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ นำไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ SP เราก็มี 3 คันเหมือนกัน คันนี้เป็นตัวเปล่าสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ L4018 SP นะครับ คันนี้เป็นปี 65 ตัวเปล่านะครับคันนี้ขายตัวเปล่า เครื่องแกดีไฮดรอลิกดีนะครับ สภาพเดิมสวยเลย ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ 269,000 บาทนะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนเหมือนกัน สวยๆเลย อันนี้สีเดิมๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยๆ ซีล้อหลังซ้ายขวา ไม่เคยแกะนะครับ นี่ ใครอยากชมรีวิวคันไหน ทดลองขับสามารถมาชมได้ที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์ได้เลยนะครับ อยู่ที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือใครอยากชมวิดีโอคันไหนทักเฟซ inbox มาได้เลยนะครับ หรือโทรที่เบอร์ 0819668518 นะครับ คันนี้เป็น L4018 SP เหมือนกันนะครับ แต่เป็นปี 64 นะครับ คันนี้ให้ด้านหน้าแล้วก็พันหลังเช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันสภาพที่สวยแบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ แต่ขออภัยนะครับคันนี้อยู่ที่ 299,000 บาทนะครับ แจ้งผิด 299,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น 40 SP นะครับ สภาพสวยๆเหมือนกัน นี่ให้ดูนะครับ เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนเหมือนกันเลย ยางสวยนะครับ ยางเต็มๆดอกเลย เช็คให้สวยงามนะครับ40 SP ด้านหน้าพานหลัง 299,000 บาทนะครับ ปี 64อันนี้ปีใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นปี 65 L4018 SP เหมือนกันแต่เป็นปี 65 นะครับด้านหน้าแล้วก็ผาหลังราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ 39,000 บาทนะครับ ใส่ยางหน้าให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้ สวยๆเลย เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนเหมือนกันนะครับ ยางสวย4เส้นนะครับคันนี้ นี่เลยนะครับ ใครอยากฟังเสียงเครื่องยนต์ทักเฟซ inbox มาได้เลยนะครับ คันนี้เป็น L4508 DT นะครับ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีเหมือนกันนะครับอันนี้ขายตามสภาพนี้เลย ครับขายตามสภาพนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 155,000 บาทนะครับ 155,000 บาทนะครับตัวกระดานหน้านะครับไม่มีผานให้นะครับ คันนี้ไม่มีผานนะครับ ราคาเบาๆเลย นี่นะครับ ผานนี้เราไม่ได้ให้นะครับอันนี้เป็นของลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่ แต่เราแถมแบตใหม่ให้นะครับไม่ต้องห่วง แล้วก็เป็น L4508 DI นะครับคันนี้ 139,000 บาทตัวเปล่านะครับคันนี้ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับขายตามสภาพนะครับ เบาะมีให้นะครับไม่ต้องห่วงเข้ามาชมมาทดลองขับได้เลย คันต่อไปนะครับเพิ่มแรงม้าขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็น LC708 SP ยางสวย4เส้นเลย นะครับยางหลัง น่าจะเป็นยางใหม่นะครับนี่ อันนี้เป็นยางใหม่เลย เต็มดอกสวยๆนะครับ รถสภาพที่สวยเลย PTO ใช้น้อยแน่นอนนะครับเป็นแบบนี้ เป็นสีเดิมๆนะครับเป็นสีเดิมๆมาเลยหลังคามีให้นะครับ คันนี้เป็นปี57นะครับ เป็นปี57นะครับขายตัวกระดานหน้าแบบนี้นะครับ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 269,000 บาทเท่านั้นเองนะครับมีเล่มนะครับไม่ต้องห่วงว่าไม่มีเล่มนะครับ มีเล่มทุกคันนะครับ แล้วก็คันนี้ L5018 DT ครับคันนี้เป็น DT เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้แล้วกันจะได้ เห็นชัดๆราคาเบาๆเหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี63นะครับเราให้ตัวกระดันหน้านะครับ ราคาเพียง 299,000 บาทเท่านั้นเอง 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับอันนี้ขายตามสภาพนะครับ นี่ลูกค้าต้องไปเช็คเพิ่มเติมมาเองนะครับ แต่เบื้องต้นรถทุกคันนะครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับถ้าคันไหนเครื่องหลวมควันขาวเดี๋ยวเราแจ้งนะครับ แต่อันนี้ใช้งานได้ทุกคันเลยนะครับแต่มีเรื่องของสภาพต้องไปเก็บเพิ่มเติมหรือสั่งทางร้านเก็บได้นะครับ เดี๋ยวมาดู L5018 DT สวยๆกันบ้างนะครับคันนี้ใส่ยางใหม่เรียบร้อยนะครับเช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันแล้วนะครับ ใส่ยางหน้าให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นปี 62 นะครับคันนี้เราให้ด้านหน้าแล้วก็พานหลังราคาอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ 359,000 บาทเท่านั้นเอง นี่เลย เช็คให้รอบคันนะครับคันนี้ นี่สภาพสวยๆเหมือนกัน แล้วก็รถคีบ SP นะครับใครอยากได้ก็สอบถามราคาได้เลย รถสวยกริบสีเดิมโรงงานไม่เคยแกะนะครับนี่ มาร์คเดิมต่างๆอยู่ครบถ้วนเลย เป็น 50 SP สภาพสวยงาม สวยพร้อมใช้นะครับ นี่เลย ราคาน่าจะ 400,000 กว่าๆนะครับ น่าจะนะครับลองโทรคุยกับเฮียแกดูเลยนะครับคันนี้แกไม่ได้แจ้งมานะครับ แล้วก็มี 50 SP อยู่ 1 คัน นี่เลยนะครับ เป็น 50 SP เป็นสีเดิมๆนะครับ เราให้ด้านหน้าแล้วก็พานหลังเป็นปี 65 นะครับ คันนี้เป็นปีใหม่ๆเลย เป็นปี 65 ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 389,000 บาท เอ้ย 389,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพเดิมๆ ยางหลังสวยๆนะครับ แล้วก็ต่อไปไปดูรุ่น M กันบ้างนะครับตอนนี้เก็บสภาพประมาณเนี่ยมีอยู่2คันนะครับมี70คันนี้แล้วก็มี60นะครับเห็นลูกค้าถามมาเดี๋ยวพาไปชมแล้วกัน นะครับเริ่มจากคันแรกก่อนเลยคันนี้เป็น M7040 นะครับด้านหน้าแล้วก็พานหลัง ด้านหน้าพานหลังนะครับเช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันรถเป็นปี57นะครับรถเป็นปี57คันนี้ขายอยู่เพียง 355,000 บาทนะครับ 355,000 บาทนะครับได้ด้านหน้าพานหลังนะครับ แล้วก็มีพี่ใหญ่เข้ามาโซลิสนะครับปีใหม่เหมือนกันเป็นปี65นะครับ คันนี้สภาพที่สวยเลยทำงานมาเพียง 1,700 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเอง ขับยางสวย4เส้นสภาพเดิมๆเลย นะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ คันนี้มีเล่มชนโอนครบนะครับขายตัวกับด้านหน้าปี65นะครับนี่สภาพสวยงาม ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ 549,000 บาทนะครับ นี่ ถ้ามืดนิดนึงก็ขออภัยนะครับมันเริ่มจะค่ำแล้วนะครับ มาถ่ายค่อนข้างเย็นเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ชม นี่นะครับใครหา พี่ใหญ่ไซส์พี่บิ๊กอยู่ นี่เลยคันนี้นะครับ พวงมาลัยเบาเหมือนเดิมนะครับไฮดรอลิกลื่นๆเหมือนเดิม นี่นะครับโซลิด110แรงปี65ปีใหม่ๆเลย 549,000 บาทนะครับ นี่สวยๆสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะครับที่โนนไทยโคราชนี่ครับ อันนี้เป็น M7040 DT นะครับเป็นปีใหม่ๆเลยเป็นปี65นะครับคันนี้เราขายเต็นหน้าแล้วก็ผ่านหลังอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ 599,000 บาทนะครับสามารถโทรมาคุยมาต่อรองได้เลยสภาพสวยๆนะครับเป็นสีเดิมๆเลยนะครับ ยางสวย4เส้น นี่เลยนะครับ ได้รถปีใหม่ๆด้วยนะครับปี65เครื่องเกียร์คลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ สภาพหัวน็อตต่างๆเป็นแบบเดิมๆเลย นี่นะครับคลัตช์ไม่เคยตัดท่อน เครื่องไม่เคยแกะนะครับ นี่หัวน็อตต่างๆเป็นสีเดิมๆเลยเป็นสีมาจากโรงงานแบบนี้เลยแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย สวยพร้อมใช้นะครับ ใครอยากให้เก็บเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะครับแต่นี้เราให้ดูแบบเดิมๆก่อนเลย นะครับ ยันมานะครับมีเข้ามา1คัน เป็น EF 393T คันนี้เป็นปี61นะครับตัวกระดานหน้าขายตามสภาพนี้นะครับ เครื่องเกียร์ต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับราคาเบาๆนะครับได้39แรง 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทนะครับ เก็บสีต่างๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ขายตามสภาพนี้เลยราคาเบาๆนะครับ แล้วก็ MU 5702 มีทั้ง2คัน นะครับคันละ 399,000 บาท นะครับ 399,000 บาทนะครับ นี่นะครับมี2คัน 399,000 บาทนะครับสวยพร้อมใช้ ให้เลยนะครับอันนี้ขายตัวกระดันหน้านะครับ ขายตัวกระดันหน้านะครับ แล้วก็ M9540 คันนี้ก็ปีใหม่ๆเหมือนกัน นี่คันนี้เป็นปี61นะครับ M9540 ปี61เราให้ด้านหน้าแล้วก็พานหลังราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับ 689,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลย นะครับสีเดิมๆโรงงานเลยซอกในเดิมจากโรงงานเหมือนกันเลย นะครับ <coughs> สามารถสั่งเก็บเช็คให้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวคันนี้เช็คให้พร้อมใช้เหมือนกันนะครับในเรื่องของซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคัน นี่ประมาณนี้เลย มาดูค่ายเขียวกันบ้าง จอห์นเดียร์ตอนนี้เหลือ1คันนะครับ เป็น5045นะครับ 5045D เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีเลย นี่นะครับ ราคา 279,000 บาทนะครับชุดนี้ 279,000 บาทนะครับ ส่วนเรื่องใบดันเนี่ยต้องลองคุยกับเฮียแกว่ามีหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็49มี1คัน 300,000 กว่าบาทเหมือนกัน อิเซกิเราเหลืออยู่2คันนะครับเป็นตัว54แรงกับตัว40แรง40แรงอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นตัว54แรงนะครับ เครื่องเช็คระบบต่างให้สวยพร้อมใช้แบบนี้เลย ราคา 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมมาแจ้งรายละเอียดชัดเจนให้นะครับส่วนใครสนใจนะครับอิเซกิลองทักเฟซ inbox มาได้เลยนะครับ มาดูคันนี้กันบ้างนะครับ เป็น M6040 SU คันนี้เช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับใส่แบตให้ใหม่นะครับใส่เบาะให้ใหม่ สภาพสวยงามแบบนี้นะครับด้านหน้าแล้วก็พาหลัง ด้านหน้าพาหลังเลย ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ สภาพสวยเลยอันนี้ นี่นะครับกำลังเช็คระบบไฟอยู่นะครับไฟหน้า ไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆให้ติดใช้งานได้นะครับ6040นะครับ SU ด้านหน้าผลังราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 349,000 บาท เท่านั้นเองครับ 349,000 บาทนะครับ เราก็ไปดูหลังร้านกันบ้างนะครับ 95 ก็มีนะครับ ด้านหน้าพันหลังนะครับ 500,000 ต้นๆเท่านั้นเองมี2คันนะครับให้เลือก เดี๋ยวเช็คให้พร้อมใช้เลย เดี๋ยวอันนี้อัปเดตให้ชมนะครับแล้วลูกค้า ก็คันนี้ เข้ามาเช็คเบื้องต้นในเรื่องของ ปั๊มพวงมาลัยนะครับ แล้วก็พวกลูกหมากต่างๆนะครับคานหน้าอันนี้เดี๋ยวไปอัดบูทใส่ลูกปืนให้ใหม่นะครับ ถ่ายของเหลวใส่เบาะใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่อัปเดตให้ชมนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีมานะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถไถ สามารถเลือกสีแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับที่ร้านเรารับทำให้เหมือนกันเลยนะครับลองคุยรายละเอียดดู เก็บสีให้สวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็น่าจะถ่ายได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ใครสนใจชิ้นไหน คันไหนนะครับลองทักรายละเอียดมาได้เลยนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆก็มี เยอะเลยครับ เยอะนะครับจนถึงฝั่งนู้นเลย แล้วก็มี B นะครับ B27 นะครับคันนี้ อันนี้เครื่องเกียร์ต่างๆดีนะครับเดี๋ยวนี้จะทำการเช็คซีลต่างๆให้เลย ราคาเบาๆนะครับเอาไป 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทเดี๋ยวเช็คซีลของเหลวให้สวยๆเลยนะครับเก็บรายละเอียดให้นะครับ นี่ก็รถลูกค้าเหมือนกัน นี่อันนี้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับเช็คซีลต่างๆทำสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพให้สวยเหมือนกัน นี่ประมาณนี้เลยเยอะมากๆนะครับด้านหลังร้านก็มีอีกนะครับ เดี๋ยวพาชมเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปชมสาขา2นะครับว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้าง นี่นะครับ NT 540นี่ก็ราคาเบาเลยนะครับ 200,000 ต้นๆเหมือนกัน ใครสนใจทักสอบถามได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย เยอะมากๆนะครับทั้งรถทั้งอุปกรณ์ เข้ามาชมมาทดลองขับได้เลยนะครับ ผานพวนผานบุกเบิกนะครับ ตรงนี้แยกขายเหมือนกัน ลองเข้ามาสอบถามเฮียแกดูนะครับ เยอะมากๆนะอุปกรณ์ นี่นะครับแล้วก็มีแมคโครนะครับ เป็นรุ่น KK 161-3 นะครับ อันนี้ติดใช้งานได้ปกตินะครับแต่ขายตามสภาพนี้เลย 149,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ นี่รถไม่มีเล่มนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมเอาไปจกที่สวนมาอยู่นะครับเพิ่งเอากลับมาที่ร้าน นะครับก็มาจอด ซะนานเลยนะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้นะครับนี่ขายตามสภาพนี้เลยราคา 149,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ ทั้งอุปกรณ์แล้วก็รถ ค่อนข้างหลายรายการเลย ใครสนใจคันไหนนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0819668518 นะครับ 0819668518 นะครับ นี่ผานบุกเบิก นะครับผานบุกเบิกแล้วก็ เครื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เครื่องสางใบอ้อยนี้ก็ขายแยกนะครับอยู่ 41,000 บาทนะครับ 41,000 บาทนะครับ มันลอตเตอรี่อย่างนี้ก็ขายแยกเหมือนกันนะครับ RX 85B ติดมากับเจ้า B2240S นะครับ นี่ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจคันไหนนะครับโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0819668518 นะครับ ร้านของเราอยู่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับร้านของเรายินดีเปิดบริการให้ทุกวันเลยนะครับสามารถมาชมรถได้ทุกวันเลยมีทั้งแบบตามสภาพแล้วก็เก็บสภาพพร้อมใช้ให้เลยนะครับ